วันนี้อากาศดีนะคะ ฝนตก แล้วก็พาลูกสาวมาเที่ยวฟาร์มจระเข้บึงบอระเพ็ดอากาศดีมากเลย ฝนตกจ้า ลิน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  อังก็เดินกับพ่อนะจ๊ะ จับมือกันไว้พ่อลูก ฝนก็ตกสายฝนหยดแม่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 อ๋อ ฮะ ใช่หรือ หนา ไทย มันเป็นเรื่องจริงนะ ไม่ได้โกหกเนี่ย ตัวเล็กก็น่ารักมากเลย เห็นไหมลูก เหมือนจิ้งจกเลย ตัวเล็กน่ารักก็นู้นตัวนู้นน่ะ เจ๊เอ๋ นี่ก็ไอ้เข้นะคะ อันนี้ลูกมันเหรอกำลังว่ายน้ำเล่นกำลังแบบเล่นฝนสนุกมากเลยค่ะ หานไง ถึงว่ามาอยู่ตรงนี้เต็มเลย <laughs> ตกใจ นอนหลับ ตัวเล็กน่ารักมากเลยมันตอง ตัวกระจิตลิดอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักมากเลยลูก เพิ่งเกิด ฮะ